สวัสดีบ่ายวันอังคารที่ 29 นะครับผม หลังจากไปธุระมา 2 วันนะ ไม่ได้อัปเดต ก็มาดูต้นข้าวกันนะครับ โอ้ ระดับน้ำก็โอเคนะครับผม กำลังดี ไม่ต้องไปปรับอะไรมาแล้ว ปล่อยไว้เลี้ยงระดับนี้นะฮะ ข้าวโตแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปสั่งปุ๋ยนะฮะ ให้เขามาส่งพรุ่งนี้เช้า 8 โมงครึ่ง 9 โมงหว่านนะฮะ อันนี้นาแปลงบนนะครับ โอเค นาแปลงบนช่วงนี้จะบางๆ นิดนึง ข้าวก็เริ่มออกสีเหลืองๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวได้ปุ๋ยไปก็น่าจะเขียวเข้มแล้วครับ โอเค อันนี้นาแปลงล่างนะครับ นาแปลงล่างหนามากเลยครับข้าว แปลงบนก็มีช่วงนี้แหละครับ ที่อยู่กลางๆ คันนานี่ที่บางๆ หน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวก็คงแตกกอเต็มแล้วครับผม โอเค แล้วหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเรามาดูกันว่าจะเพิ่มเป็น 27 ลูกไหมข้าวเปลือก หรือว่าคงไว้ที่ 26 ลูกเหมือนเดิม โอเคครับ แดดร้อนมากเลยครับตอนนี้ จับน้ำ เอามือแตะน้ำในนานี่อุ่นเลยนะครับ น้ำนี่อุ่นเลยนะ ข้าวมันก็เลยดูเหี่ยวๆ หน่อย โอเคครับ ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอัปเดตอีกทีครับผมครับ สวัสดีครับ